สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการแนะนำการเตรียมตัวก่อนการขึ้นไลฟ์ หนึ่ง ศึกษาเรื่องกฎชุมชน สามารถอ่านในแอปพลิเคชัน TikTok สำหรับวิธีการเข้าไปอ่านนะครับ สามารถดูได้จากโน้ตกลุ่มครับ สอง ศึกษาวิธีการกดปุ่มต่างๆ รวมถึงการ setting เพื่อเตรียมขึ้นไลฟ์โดยดูได้จากโน้ตกลุ่มเช่นเดียวกัน การตั้งชื่อโปรไฟล์ หนึ่ง หลีกเลี่ยงการตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษ ควรตั้งชื่อเป็นภาษาไทย โดยเป็นชื่อเล่นนำหน้า แล้วตามด้วยชื่อจริง หรือคำที่ต้องการจะใช้ สอง การตั้งชื่อไม่ควรอย่างยิ่งที่ตั้งชื่อเป็นชื่อจริง และนามสกุลจริง เพราะอาจจะเป็นภัยกับตัวเอง กรณีมิจฉาชีพนำข้อมูลของคุณไปทำในสิ่งที่ผิดกฎหมาย เสื้อ หนึ่ง เสื้อไม่ควรใส่เสื้อสีขาว เพราะสีนี้จะกลืนกับตัวอักษร เวลาที่เพื่อนมาคอมเมนต์ทำให้ผู้จัดและเพื่อนที่อยู่ในห้องเกิดความลำบากในการอ่าน ควรใส่เสื้อสีเข้ม สอง ห้ามใส่เสื้อที่เป็นเครื่องแบบทุกชนิด ขณะไลฟ์สด และทำเป็นคลิป สาม ห้ามมีโลโก้ติดที่เสื้อ หรือตัวอักษรที่สื่อถึงแบรนด์นั้นๆ ควรใส่เสื้อที่ไม่มีโลโก้ใดๆ สี่ ถ้าเป็นสุภาพสตรี ห้ามใส่เสื้อให้เห็นร่องอกหรือสะดือ เครื่องประดับ ห้ามใส่ต่างหู สร้อยคอ หัวเข็มขัดที่เป็นแบรนด์เนมเข้าสู่ไลฟ์สดหรือคลิป รวมถึงเครื่องประดับอื่นๆที่เป็นแบรนด์เนม แสง เสียง หนึ่ง แสงสว่างพอดีไม่สลัวเกินไป หรือไลฟ์ออกมาแล้วภาพออกมัวมัว เพราะจะมีผลต่อการเปิดค่าการมองเห็น สอง เสียงอยู่ในระดับคุณภาพดี ซึ่งท่านสามารถทดสอบได้จากการไลฟ์สดครั้งแรก และท่านก็สอบถามเพื่อนๆที่เข้ามาฟัง ห้อง หนึ่ง ห้ามเด็กเปลือยกายเข้ามาในกล้อง หรือเด็กอยู่ในกล้องตามลำพัง สอง สำรวจสิ่งแวดล้อมในห้องของเราว่ามีโลโก้แบรนด์ต่างๆอยู่ในจอด้วยหรือไม่ เช่น โลโก้แก้วน้ำ โลโก้ขวดน้ำ ปฏิทิน เป็นต้น สาม ห้ามมีเสียงเด็กรบกวน เสียงหมา เสียงแมว เข้ามาในไลฟ์สด สี่ ไม่ควรมีเสียงรบกวนอื่นๆ เข้ามาทำลายสมาธิในการไลฟ์สดของเรา ในการไลฟ์สดอยู่คนเดียวดีที่สุดครับ โทรศัพท์มือถือ หนึ่ง อินเทอร์เน็ตดี ไม่สะดุดในขณะไลฟ์สด สอง ถ้าเครื่องโทรศัพท์มือถือของคุณร้อน ไม่ควรที่จะเอาพัดลมมาจ่อที่เครื่อง เพราะเสียงจะเข้าลำโพง TikTok จะดีดคนออก คนฟังจะรู้สึกรำคาญ ให้ใช้พัดลมระบายอากาศ ที่ใช้กับเครื่องโทรศัพท์มือถือ คำพูดที่แสดงถึงคำบูลลี่ทุกประเภท เช่น หนึ่ง อ้วน ผอม ดำ สอง แก่ และคำพูดที่สื่อถึงความเป็นอายุมาก สาม สรรพนามเรียกเพศที่สาม สี่ คำพูดที่ล่อแหลมเกี่ยวกับเพศ ห้า คำพูดที่แสดงถึงความทุพพลภาพของร่างกาย ความพิการต่างๆ หรือความไม่สมบูรณ์ของร่างกาย นำมาพูดเป็นเรื่องสนุก หรือล้อเลียน อันไม่สมควรต่อการไลฟ์สดเหล่านี้เป็นต้นครับ คำพูดที่ TikTok ไม่ได้ออกกฎโดยตรง แต่มีผลต่อการเปิดค่าการมองเห็น หนึ่ง ไม่ควรใช้คำว่าอุ้มกลับบ้าน เกี่ยวก้อย ติดตาม ควรใช้คำว่ารับมิตรภาพ ผูกมิตร สอง คำพูดที่แสดงให้เห็นถึงการชี้นำ เช่น ทุกคนรู้จักกับเพื่อนใหม่ของเราด้วยนะครับ ทุกคนอย่าลืมเก็บเหรียญนะครับ ให้เปลี่ยนเป็นคำว่า เพื่อนๆ อย่าลืมเก็บเหรียญนะครับ เพื่อนๆ อย่าลืมรู้จักคุณ เอ นะครับ เพื่อนใหม่ของเราวันนี้ เดี๋ยวผมจะปักหมุดให้ แบบนี้เป็นต้นครับ ความผิดพลาดที่คาดไม่ถึง คือคำพูดที่เกิดจากโปรไฟล์คำลงท้ายของผู้ชม เช่น คำว่าพารวย ลงท้ายด้วยชื่อบริษัทต่างๆ เช่น ขายตรง ประกัน ลงท้ายด้วยการสร้างรายได้ หารายได้ ลงท้ายด้วยอาหารเสริม หรือลงท้ายด้วยลดความอ้วน ลงท้ายด้วยสีพรรคการเมือง หรือชื่อพรรคการเมือง ลงท้ายด้วยศาสนา และลงท้ายด้วยคำที่เป็นลบทั้งหมด ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากการตั้งคำถามของผู้จัดเอง หนึ่ง อยู่จังหวัดอะไรบ้างครับ อยู่ที่ไหนครับ ในกรณีนี้นะครับ TikTok เขาไม่อนุญาตให้เราบอกที่อยู่นะครับ สอง ห้ามพูดการพูดถึงตัวเลข ตัวเลขเวลาเคาะจอเคาะใจ หรือจำนวนของขวัญที่เพื่อนส่งให้ ให้เราพูดคำว่าขอบคุณแทน และสุดท้ายความผิดพลาดที่เกิดจากการอ่านไบโอ หรือรายละเอียดโปรไฟล์เพื่อน ซึ่งรายละเอียดข้างในอาจมีหลายคำที่ผิดกฎชุมชน เช่น สร้างรายได้ อ่านชื่อแบรนด์เนม หรือยี่ห้ออื่นๆ สวัสดีครับ